แต่ไม่เคยเจอคุณหมอมาก่อนค่ะ เขาตอบพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูจริงใจว่า ครับ ผมเพิ่งย้ายมาประจำที่นี่ ผมชื่อภาคิน เป็นอายุรแพทย์ วันนี้คุณมาด้วยอาการอะไรบ้างครับ พิมพ์ชะงักเล็กน้อยก่อนตอบว่า ฉันรู้สึกอ่อนเพลียมาก นอนไม่ค่อยหลับ น่าจะเป็นเพราะงานเยอะค่ะ ภาคินพยักหน้าพร้อมกับพูดว่า อาการนอนไม่หลับมีหลายสาเหตุนะครับ บางครั้งอาจเกิดจากความเครียด หรืออารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยครับ พิมพ์เลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดขึ้นว่า คุณหมอกำลังจะบอกว่า ฉันเครียดเหรอคะ ภาคินหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ผมไม่ได้บอกแบบนั้นหรอกครับ แต่บางครั้งคนเราก็อาจจะเครียดโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวก็ได้ครับ พิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่ง เขาอาจพูดถูก เพราะตั้งแต่หย่าร้าง เธอพยายามทำตัวเข้มแข็ง